สวัสดีครับผม วิถีช่างด้นมาแล้วครับ หลังจากห่างหายกันไปนานครับผม เนื่องจากติดภารกิจ เช็คสต็อกที่โรงงานครับผม เช็คสต็อกใหญ่ปลายปีครับผม หนึ่งเดือนเต็มๆ วันนี้ก็วันหยุดครับผม ได้มีโอกาสมา หาอยู่หากินเหมือนเดิมครับ วันนี้ช่างด้นพามาปักเบ็ดครับ เบ็ดยี่สิบหลังครับผม กับ เหยื่อลูกอ๊อดกบหรือว่าเหยื่อฮวกนะครับผม นี่ครับที่ที่จะมาปักเบ็ดวันนี้ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าครับน่าจะมีครับผมเพราะว่าเป็นทุ่งนาครับผม ได้เหยื่อลูก กบมาเมื่อวานครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาครับ นะครับให้ชมบรรยากาศก่อนครับผม แต่ฝนกำลังมาครับผม น่าจะชมได้ไม่นานครับ สี่โมงเย็นก็ ต้อง รีบครับใส่แล้วครับผม โอเคครับผมไปเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หลังแรกครับผม น้ำตื้นๆ ไม่รู้เขาใส่กันยังไงครับผมครั้งแรกเหมือนกันครับที่ใส่เหยื่อ ลูกฮวกนะครับผม น่าจะแบบนี้นะครับผม ไปครับไปหลังต่อไปเลยครับผม นี่ครับ หลังที่สอง เขาน่าจะใส่แบบนี้ครับผม กะว่า เคยเห็นเขาใน YouTube ครับผมที่เขาใส่ ไม่เคยมีโอกาสได้ใส่สักทีครับผม นี่ครับผม ใส่ไม่ได้หลายคันแล้วครับผม ผมจะใส่สลับซ้ายขวาซ้ายขวาครับผม คันนาคันเดียวนะครับผมใส่ไปให้ถึงต้นสโหนนะครับ น่าจะครบยี่สิบหลังพอดีครับ ไม่ต้องเดิน หายากครับผมเพราะว่าผม เดี๋ยว ใส่ไปเยอะแล้วก็จำไม่ได้ครับ โอเคครับ เอาแค่นี้นะครับผม คันนานี้คงจะเดินไปไม่ถึงครับผมเหลืออีก ไม่กี่เมตรแต่ว่าน้ำมันลึกเกินครับ ลองไปหา ดูแถว น้ำที่ตื้นกว่านี้ก่อนเผื่อจะมีลุ้นครับผม โอเคครับ หมานแล้วครับผม เดินกลับมา ก็ หมานแล้วครับผม ครับ ปลาช่อนตัวสวยเลยครับผม หลังแรกครับผมที่ผมใส่ โอเคครับผม โอ้หมานแล้วหมานแล้วนี่ครับผม ปลาช่อนตัวแรกครับผม แล้วก็ใส่ไว้แถวนี้ น้ำตื้นๆครับผม เคียงตะตุ่มน้ำได้แล้วมั้ง นะครับ นี่ครับผม นะครับผมขอใส่ไว้ครับผม มาอีกนาอีก ผืนหนึ่งครับผม น้ำตื้นๆ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า หวังว่าจะมีครับผม ก็จะใส่บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ไปตรงนู้น ครับผม ลองดูเลยครับผม โอ้ ปักเสร็จพอดีครับผม ยี่สิบหลัง ฝนตกครับ ครับ แต่ไม่แรงเท่าไรครับ ปล่อยๆครับ พอได้เปียก โอเคครับกลับบ้านก่อนครับผม เดี๋ยวสักประมาณหกโมงเย็นค่อยมาดูเบ็ดกันใหม่ ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีตอนเย็นครับผม เวลาหกโมงเย็น มายามเบ็ดกันครับผม เพื่อจะได้เพิ่มอีกสัก ตัวสองตัว ไปตำน้ำพริก นะครับผม ถ้าไม่ได้ก็รอเช้าเลยครับผม คงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับผม ต้องกลับไปทำโต๊ะส่งลูกค้าด้วยครับตอนช่วงเย็น ไม่รู้จะฟุกหรือเปล่านะครับผม รอติดตามรับชมครับ อันนี้เป็นไงเอ่ย หลังแรก เหยื่อหายครับผม ขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม ดูมาสามหลังแล้วครับผมเหยื่อหมดทุกหลังเลยครับผม เดี๋ยวขอใส่เหยื่อ แถบนี้ก่อนครับผม ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับ หลังนี้มีอาการครับผม ครับหนึ่งไป ไม่รู้จะตัวจะอยู่หรือเปล่าครับผม สงสัยจะไม่อยู่แล้วครับผม น่าเสียดายครับ หลุดครับผม โอ้ อุตส่าห์มีปลามากินครับ ขอใส่เหยื่อก่อนครับผม สองฝั่งแล้วฝั่งนี้ก็หมด สรุปหมายน้ำตื้นตรงนี้ แปดหลังนะครับผม เบ็ดแปดหลัง ไม่ได้ปลาสักตัวครับผม เหยื่อหมดทุกหลังนะครับผม โอเคครับไปอีก นาอีกผืนนึงครับผม น้ำลึก ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับผม คอยติดตามครับ มืดแล้วครับผม หมายน้ำลึกครับผม นี่ครับ มีตัวแล้วครับผมโอ้ ก็ยังหมานอยู่ครับผม ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ ถือว่ากินได้ครับผม ปลาช่อน ปลาช่อนนาครับผม นี่ครับ ขอปลดก่อนครับผม หลังนี้มีอาการครับผม หมายน้ำลึก มีอาการเฉยๆครับผม หลุดครับ นี่ครับ ไปเกาะ ต้นหญ้าครับผม ขอใส่เหยื่อก่อนครับ หลังนี้มีอาการครับผม นี่ครับ อึบอึบอึบ โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับวันนี้ ไซส์ใหญ่ครับผม นี่ครับผม อย่าหลุดนะ นี่ครับผม ขอปลดก่อนครับ ตั้งกล้องไม่ได้ครับผมมันเป็นน้ำครับ ผมเอาขาตั้งกล้องสั้นมาครับผม นี่ครับผม ถ่ายตรงๆไม่ได้ครับ เพราะว่า ผมมีแค่หน้าไฟอย่างเดียวครับแสงสว่าง ตัวใหญ่ๆสวยๆครับผมหมานหมานครับผม อันนี้ก็ลอยหลุดครับผม เกาะหญ้า <coughs> มืดเร็วมากครับผม หกโมงครึ่งอยู่เลยครับผมแต่มืดแล้วครับ นะครับ บรรยากาศครับ ใกล้เข้าฤดูหนาวแล้วครับผม โอเคครับใส่เหยื่อก่อนครับผม ดูหลังนี้ครับผม โอ้ ไซส์สวยๆอีกหนึ่งตัวครับผมนี่ครับ ขอปลดก่อนครับผม ยามหมดแล้วครับผม เหลือแต่ขากลับครับ รอบนี้ จะมีตัวอีกหรือเปล่า ไปกันครับผม เดินกลับมาเบ็ดมีอาการครับผม หลุดครับ รอยมันตีครับ นี่ครับ ก็ได้เดินดูหมดแล้วครับผม นี่หกโมง สี่สิบอยู่เลยครับผม มืดสนิทเลยครับ ก็รอลุ้นกันตอนเช้าครับผม ว่าจะมีความหมานเหมือนตอนเย็นหรือเปล่าครับ ตอนเย็นน่าจะได้ประมาณกี่ตัวจำไม่ได้แก สามตัวหรือเปล่า น่าจะสามตัวนะครับผม สามหรือสี่นี่แหละ จำไม่ได้ครับผม ตอนเย็น ตอนยังไม่มืดก็ได้มาตัวหนึ่งครับผม ก็ถือว่าหมานครับ ครั้งแรกในการใส่เหยื่อฮวกนะครับผมเหยื่อลูกอ๊อดกบครับ ถือว่าหมานเลยครับ ไม่เคยใส่สักครั้งเลยครับผม ตอนนี้ก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม กับบรรยากาศ สวยๆครับ อากาศก็เริ่มเย็นครับผม เกือบจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับผม แต่ก็ยังมีฝนตกชุกอยู่นะครับผม ยามเบ็ดรอบเช้าครับผม เมื่อวานตอนเย็นตอนค่ำนะครับผมได้ไป สี่ห้าตัวครับ มาดูตอนเช้าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ มีคนที่เขาติดตามผมเขา ถามว่า เป็นคนโคราชทำไมไม่ พูดโคราชบ้างครับก็ เดี๋ยว ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆก็จะมีพูดบ้างครับผม ภาษาโคราชครับผม โอเคครับ ติดตามชม หลังแรกครับผมว่าจะเป็นยังไง หลังแรกครับผม มีรอยดึงนะครับผม แต่ไม่ติดครับน่าจะหลุด หลังที่สองครับผม โอ้ ไม่มีอะไรมากินเลยครับผม หลังต่อมา เหยื่อหมดอีกแล้วครับผม เหยื่อหมด เกือบทุกหลังครับที่ผม มาดักไว้ ฝั่งน้ำตื้นๆนี่แต่ยังไม่ได้ตัวสักตัวเลยครับผม แต่เสียงปลามันตีอยู่ครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ผมว่าจะมาซ้ำหมายนี้นะครับผม แต่จะเดินเข้าไปน้ำลึกๆกว่านี้สักหน่อย สรุปหมายนี้แปดหลังไม่ได้สักตัวครับผม แต่เหยื่อหมดเกือบทุกหลังครับผม ไปดูหมายน้ำลึกเลยครับผม หลังนึงครับผม หลุดครับผม โอ้รอยพันหญ้า พันจนหลุดครับผม น่าเสียดายครับ แก้ตัวครับตอนเย็น หลังนี้ มีลุ้นหรือเปล่าครับ นะครับ โอ้ พันมาอยู่ตรงนี้เลย ไม่รู้จะเหลือไหม หลุดหรือเปล่า หลุดครับผมโอ้น่าเสียดายครับหลุดอีกแล้ว นี่ครับพามาพันถึง ข้างล่างครับ เช้านี้จะได้สักตัวหรือเปล่าครับผม มาลุ้นกันครับผม หลุดมาหลายตัวแล้วครับผม เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้มา ยามครับผมผมยามแค่ตอนหัวค่ำแล้วก็ กลับบ้านนอนเลยครับ โอเคครับมาลุ้นกันครับ อันนี้ก็ รอยตีกินครับผมเกาะอยู่บนหญ้านะครับ ยังไม่ได้สักตัวครับผม หลังนี้จะเป็นยังไงครับ หลุดอีกหรือเปล่า โอ้หลุดอีกแล้วครับผม ผมไม่ได้มายามกลางคืนครับน่าเสียดายมากครับผม รอยมันพันหญ้าครับผม กด คันเบ็ดจมน้ำนะครับ น่าเสียดายอีกแล้ว ดูหลังนี้ครับผม ว่าจะ ไม่จะหลุดอีกหรือเปล่า หลังนี้เมื่อคืนได้ตัวใหญ่ครับ โอ้หลุดแล้วครับผมเนี่ย รอยมันพันสะบัดจนหลุดเลยครับผม น่าเสียดายอีกแล้วพลาดแล้วครับผม ถ้ามีโอกาสได้มายามกลางคืนนี่ ดีเลยครับ เหลือสองคันสุดท้ายแล้วครับผม รอบเช้ายังไม่ได้สักตัวเลยครับผม นี่อีกคันนึงครับผม จะหลุดอีกหรือเปล่า ไม่เหลือครับผมหลุด โอ้ตอนเช้าผมไม่ได้สักตัวเลยครับผมดูทรงละ โอเคครับผม นี่ครับเบ็ดยี่สิบหลังสรุปผลงานตอนเช้า ไม่ได้สักตัวครับผม หลุดหมด มันน่าจะติดนานแล้วก็พันแล้วก็หลุดไปเลยครับผมเพราะว่าผมไม่ได้มายามกลางคืนครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้ มาแก้มือตอนเย็นครับผม มาใส่ใหม่ เช้านี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีช่างด้นด้วยครับผม นานๆได้ทำคลิปครับผม เช้านี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ